วันนี้ออมเล็ตไม่สงสารเอาแล้วเนี่ยโอเจอยุงแล้วมันบินข้ามหัวพี่ออมเล็ตนะ อยากตีมากเลยยุง เฮ้ยตายแล้วทุกคน
สงสัยพี่ออมเล็ตไม่ได้อาบน้ำมาแน่เลยเนี่ย ยุงบินตอมหัวเลยเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง KAIJIAW FILM นะครับผมโหพี่ออมเล็ต แต่งตัวเท่มากเลยครับผมจะไปไหนครับเนี่ย
จะไปเซเว่นค่ะ
จะไปเซเว่นใช่ไหมไปเราเข้าไปเซเว่นกันนะครับผม โอ้มีสแตมป์ด้วยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงสแตมป์นะครับ โอ้สินค้าลด 50%
แต่มันน่าจะหมดละ
ใช่ เดี๋ยวเอาพาพี่ออมเล็ตไปซื้อขนมนะครับผม พี่ออมเล็ตอยากกินอะไรครับวันนี้
Okay.
นี่ เรารู้พี่ออมเล็ตชอบกินอะไร แต่แพงมาก แพงที่สุด แพงไม่ไหว
แต่อันนี้ไม่แพง
แพงไม่ไหว อะไรครับผม อุ้ย ผมไม่ได้เห็นนานแล้วเมื่อก่อนมันอันใหญ่กว่านี้นะ
มันเป็นตุ๊กตา
ใช่อันนี้อันเล็กนิดเดียวแล้วก็แพงด้วย
แล้วมันมี ออมเล็ตเห็นไอ้ ที่ออมเล็ตไปเรียนอะ
ที่ไหนคุ้มมองเหรอ
อันเนี้ย ไม่ใช่ที่ออมเล็ตไปเรียน
เอพิวเหรอ เพื่อนกิน
เต้นเรียนเต้นแล้ว
อ๋อเรียนเต้นเหรอ
อันเนี้ยมันเป็นรูปซินนามอนแล้วก็ไมเมโลดี้แล้วก็คุณโบบี้แล้วก็ ดี้
อ๋อ มีหลายรูปเลยใช่ไหม มีลูกอมด้วยนะพี่ออมเล็ต
โอ้โอ้
อันไหนเหรอครับ เอามาให้เพื่อนๆดูสิโอ้ยดราก้อนแซดนะ โอ้ยยาวเย้ยเลย
ผู้ชายกับผู้หญิง
นี่ เท่าไหร่10 บาทเหรอ ดราก้อนแซดนะครับผม
ที่เสด็จร้องไห้เนี่ย
เนี่ยนะ ดิฟเหรอ อ๋อ ไม่ได้กินเลยร้องไห้ใช่ไหมเฮ้ยเจอแล้วหมีที่หามานานเหลือกี่อันอะ
สองอันเอาอันเดียว
3 อันเอาอันเดียวเหรอ โอเค โอ้ยอัน5 บาทเองเอาไปอีกอันเอาไปแบ่งน้องเฌอเบ็ทอันหนึ่งไหม
น้องชอบสี
น้องเฌอเบ็ทชอบสีอะไรครับ น้องเฌอเบ็ทชอบสีม่วงพี่เฌอเบ็ทชอบสีอะไร
แต่ออมเล็ตชอบสีเหลือง
สีเหลือง
กับสีฟ้า
สีฟ้า มันไม่มีเหรอ
แต่ออมเล็ตชอบรถนี้
อ๋อ ไหนพี่เฌอเบ็ทได้อะไรบ้าง เอามาให้ดูทีละอย่างสิ ไหนเอาไม่เห็นเลยครับ อันนี้คืออะไรครับ รีวิวให้เพื่อนๆหน่อย
คือหมีค่ะ
รสชาติมันเป็นยังไงครับ
ช็อกโกแลตค่ะ
มันเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมแล้วลูกอมเนี่ยเอาขอดูลูกอมหน่อย อ๋อ เป็นจุ๊บจุ๊บเอ้ย เหมือนอันนี้เลยพี่ออมเล็ต เหมือนน้ำที่พี่ออมเล็ตกินกับน้องเฌอเบ็ทอะใช่ไหม มันเหมือนน้ำอะน้ำที่เป็นกระป๋องอะ ใช่ไหม อันเดียวกันไหม
ใช่รสแต่ยี่ห้อเดียวกันอันนี้เป็นไดโนเสาร์
อ๋อไดโนเสาร์เหรอเท่าไหร่อ่ะ ไปดูราคาสิ โอ้อันนี้เดียว18 บาทเลยนะทุกคน
อุ้ยอันนี้ 18 บาท
แพงมากเลยอ่ะอันนี้เดียวเองอ่ะ18 บาทเลยนะ
แต่ไม่เอานี้
ไม่อมเก็บเหรอ18 บาทเลยนะไข่อ่ะ
ออมเล็ตว่ากินเป็นหลายวันนะ
อันนี้เก็บ โอเคป่ะ
เดี๋ยวคนอื่นกินบ้างกินไปเยอะละ
โอเคแล้วไข่นี้ไข่พี่มันชอบเหรอวันนั้นที่น้องเฌอเบ็ทกินแล้วร้องไห้ด้วยป่ะใช่อันนี้ไหมที่เคยถ่ายคลิปอ่ะแล้วร้องไห้ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาโอนเนี่ยอันเนี้ยถ้าสะสมสแตมป์ได้9 บาทเลยนะ
โอ้ใช่ได้ตั้ง9 บาทเลยนะ แต่มันแพงมากเลยอ่ะพี่ออมเล็ต มียุงบินบนหัวพี่ออมเล็ตตัวหนึ่งนะเราเห็นอยู่ โอเคเอ้ยอันนี้ไม่ได้หลายตังค์เกินไป
แล้วเอานี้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 ไหม
อันนี้กี่บาทอ่ะ
อันนี้
โอ้ไม่ไหวเอา40 บาทเลยนะพี่ออมเล็ต
ก็เอาเก็บ
40 บาทก็ไม่ไหวแพงเกิน
เสร็จละ
ไอเนี้ยไอเนี่ยรวมกันแค่ประมาณ20 กว่าบาทเอง แล้วน้องเฌอเบ็ทก็ไม่ได้กินเนี่ยเห็นไหม
เฌอเบ็ทก็ชอบกิน
เอาถูกๆหน่อยเอาไม่มีตังค์ช่วงนี้ไป วันนี้ออมเล็ตไม่สงสารเอาแล้วเนี่ยโอเจอยุงแล้วมันบินข้ามหัวพี่ออมเล็ตนะ อยากตีมากเลยยุง อุ้ยตายแล้วทุกคน
สงสัยพี่ออมเล็ตไม่ได้อาบน้ำมาแน่เลยเนี่ย ยุงบินตอมหัวเลยเนี่ย
ช็อกกี้ช็อกกี้เหรอ
เนี่ย มี60แบบ
เท่าไหร่อะครับ
สติ๊กเกอร์
ไม่ราคาเท่าไหร่
2 บาท
12 บาทจริงเอาไปดิ
แล้วได้หลายหลายอันด้วยอ่ะ
ได้เอาไปเลย
พอแล้ว
เอางั้นเอาเลยเอาอันนี้เอาอันนี้ดีกว่าเอาเลยเก็บไข่ แล้วก็เอาเลยเอาช็อกกี้ช็อกกี้ไป2 อันลูกอมไป2 อันแล้วก็แบ่งกับน้องเฌอเบ็ทมันจะได้เหมือนกันไง ไม่งั้นน้องเฌอเบ็ทโดนเอาเปรียบแล้วก็เดี๋ยว
ก็ใช่แบบไม่ชอบมันนั้นไง
ใช่อันนี้เก็บไปก่อนเนี่ยที่อะไรมาจากไหนเก็บ
มันมีตั้งหลายชิ้นนะโอ้
ใช่ไม่มันมีสติกเกอร์ให้สะสมเดี๋ยวก็แย่งสติกเกอร์กัน
ไม่เอาเดี๋ยวไม่ค่อยชอบสติกเกอร์
เอาสติกเกอร์ให้น้องเหรอโอเคได้ป่ะ ไปจ่ายเงิน
เดี๋ยวก็แอบเอาละ
พี่กำไรครับเอาตังไป เราก็มาดูว่าวันนี้มันเท่าไหร่นะ นี่
เป็น
เท่าไหร่อ่ะ
185
85 บาทเลยเหรอทำไมมันแพงจังอะมันมีของอาโอด้วยเหรอเอาคืออะไรอ่ะอ๋อเอาคือกาแฟนะครับ
ก็ของอาโออะแพงสุดเลย เอา member ไหม
เอา member ด้วยครับ นี่ของอาโอมีส่วนลดให้อีก5 บาทนะเท่ากับเหลือเท่าไหร่ เหลือ80ใช่ไหมโอเค นี่ครับผมอาโอก็สั่งกาแฟนะครับพี่ออมเล็ตเอาขนมไปเร็ว
รับเป็นเอ็มสแตมหรือ
พี่ออมเล็ตเมื่อกี้พนักงานเขาถามว่าอะไรนะ
เอ็มสแตม
เอ็มสแตมคิดว่าเป็นพ่อเอ็มเหรอ รับเป็นออมเล็ตสแตมได้ไหมหรือ RO สแตมอย่างนี้ได้ไหม
เชฟสแตม
เชเบตสแตมใช่ไหมแม่อูสแตมนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
แม่อุสแตม ลายุสแตม
เฮ้ยไม่ได้อย่าลืมอะไรครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KAIJIAW FILM นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอ๊ะทำท่าเท่ๆให้ FC ด้วยแต่งชุดเท่ละ โอ้ยเท่แล้วรอฉันคือโรบอกออมเล็ตขอกลับบ้านก่อนนะครับ